ก็หลังหลังจากที่ลูกค้าประสบปัญหานะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ มาอยู่หลายเดือนนะครับ ไปมาสามล้านสี่ล้านก็หาไม่เจอนะครับ ก็มาปรึกษาทางเรานะครับ แล้วก็นำรถเข้าตรวจเช็คนะครับ ก็พบว่านะครับ ไปมาสี่ล้านน่าจะโดนจิ้มอะไรมาสักอย่างนะครับ เพราะว่าระบบแอร์รุ่นใหม่ๆนะครับเขาเป็นระบบกล่องเครื่องกล่องนะครับ อี ที ยู นะครับในการคุมนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วต้องให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ในการเช็คระบบไฟนะครับ อ่ามาดูนะครับว่าคันนี้โดนอะไรมาบ้างนะครับ อ่านี่นะครับปัญหาต้นเหตุเลยนะครับ คือนี่นะครับ หนูนะครับ มันเข้าไปกัดได้ยังไงนะครับ ก็ยังงงนะครับนะฮะดูนะครับนะครับหนูมันเข้าไปได้ยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่าก็หน้าคลัตช์ไม่ทำงานนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ดูสภาพตู้แอร์นะครับ อันนี้ก็เสนอลูกค้าให้เปลี่ยนตู้ไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน thermo ใหม่นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ไปมาสามที่สี่ที่นะครับ นี่นะครับ บอร์ดแอร์นะครับ กล่องแอร์นะครับ กล่อง amplifier นะครับ จิ้มผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ห้ามจิ้มเด็ดขาดนะครับ ต้องให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ เช็คนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ จากปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ ลามไปถึงกล่องเสียนะครับ อันนี้แค่หนูกัดสายไฟนะครับ ถ้าเป็นช่างอาชีพที่ทำระบบไฟโดยตรงก็น่าจะวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุไหนนะครับ ไม่ต้องเอาไฟไปจิ้มนะครับนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะจิ้มตรงนี้นะครับ pressure นะครับ ห้ามนะครับ ห้ามเอาไฟตรงไปจิ้มนะครับ ห้ามนะครับ เพราะเขาใช้เป็นไฟของไฟอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไฟน้อยนะครับ ไฟโวลต์น้อยนะครับ นี้เราก็ทำการนะครับ แก้ไขลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ใช้การชั่งน้ำหนักนะครับ ตามมาตรฐานโรงงานนะครับเขาจะเขาจะวิมาให้นะฮะถ้าเราใส่อะไรแท้นะครับ เราทำตามมาตรฐานโรงงานได้เลยนะครับ เพราะเราไม่ได้มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรนะครับ ก็มาดูแรงดันนะครับ ก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ มาดูความเย็นนะครับ อ่า ก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ สี่จุดเจ็ด นะครับ นี่แอร์ยังไม่ตัดนะครับ ก็แอร์นี้แอร์ตัดแล้วนะครับ ก็ตัดต่อปกตินะครับ จากอาการที่มาหน้าคลัตช์ไม่ทำนะครับ นี้ต่อแล้วนะครับ อ่า ได้ สี่จุดศูนย์ องศานะครับ ก็สำหรับรถท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแอร์รถยนต์นะครับ ระบบไฟมีปัญหานะครับ ถ้าเกี่ยวกับระบบไฟต้องให้ช่างเฉพาะทางนะครับ ตรวจเช็คให้นะครับ การใช้วัดหลอดเช็คไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ ขอเตือนนะครับ อ่าสำหรับคันนี้ลูกค้าบอก ขอแค่จบครับช่างนะฮะ ขออย่างเดียวครับให้จบครับ เราแก้ไขตรงจุดงบไม่บานปลายนะครับ โอเคนะครับผม